ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่ น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะ ในการ วิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับ สำหรับท่านที่ ลุ้น นอย ใดนอยหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ ลุงก็ ทำการศึกษาเนาะแล้วก็เริ่มทำคลิปมา คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับ ก็จะวิเคราะห์งวดประจำวัน อังคารนะครับวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 เนาะ ส่วน 3 งวดที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็งวดล่าสุดเนาะงวดวันที่ 19 นะครับ ก็ยัง เดินดีอยู่นะครับเข้า เป็นงวดที่ 3 ติดต่อกันนะครับสำหรับ คู่เด่นเนาะ หรือว่า เลขเด่น ที่ลุงให้ไปเนาะ ส่วนมากเนี่ยก็จะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อย่างเช่นงวด ล่าสุดเนาะ ลุงให้ เด่น 7 กับ 8 เนาะ ไปเข้านอยพิเศษอีกเนาะไปเข้าล่างนอยพิเศษก็คือ 87 นะครับ แล้วก็ VIP เนาะ ก็มาเข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันเนาะท่านที่ ลุ้นตัวเดียวเนาะหรือว่า เล่นวิ่งเนาะ หรือว่ารูดนะครับ รูด 7 รูด 8 ก็โชคดีกันหลายท่านนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันละกันนะครับ สำหรับงวดวันอังคารที่ 20 กุมภานี้เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูสูตรหรือว่า แนวทางหวยฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วเนาะ ก็จะ อธิบายนิดนึงนะครับท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมนะครับ การ หาผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์แถว ที่ 1นะครับก็จะเอามาจาก สถิติงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะเอามาบวกกับหลัก10เนาะ หลัก10 VIP ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ ตัวใหม่นะครับ ค่อยเอามาวาง เป็นเลขเด่นแล้วก็จับชุดกันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ ผลลัพธ์กันก่อนเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือ งวดที่ผ่านมาเนาะผลลัพธ์ได้เท่ากับ เท่ากับ6เนาะ นะครับ ส่วน VIP ล่างนะครับงวดวันที่19กุมภานะครับ ล่างก็คือ48เนาะ48นะครับสูตรก็คือ เอาผลลัพธ์ไปบวกกับ หลัก10ล่างนะครับ10ล่าง VIP ผลลัพธ์หน้าที่นี้ก็หมายถึงตัวนี้เนาะก็คือ6ตัวนี้เนาะ ไปบวกกับ10ล่าง10ล่างก็คือ4นะครับงวดที่ผ่านมาออก48ก็จะได้เท่ากับ6เนาะ6บวก4นะ6บวก4ก็เป็น 10นะครับเป็น10ก็เอาแค่0ตัวเดียวมานะครับ ก็จะเอามา บวกขึ้นอีก1เนาะก็จะเป็น0กับ1เนาะ ก็จะเป็นเด่นอยู่ที่ เด่น0กับ1นะครับ ก็คือเด่นVIP นะครับงวดประจำวันที่20กุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้ก็ มา จับชุด2ตัวนะครับ ก็จะมี คู่เด่นกับคู่รองนะครับ คู่เด่นเนาะมาดูคู่เด่นก่อนนะครับก็จะให้ ประมาณ4คู่นะครับก็จะมี วันนี้เนาะ80เนาะ81นะครับ อีกแถวหนึ่งก็คือ90 91เนาะ นี่คือคู่เด่นนะครับ ส่วนคู่รองนะครับคู่รองก็จะให้อยู่ที่70แล้วก็71เนาะ เนาะก็ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ย คู่เด่นเนาะ คู่รองเนาะคู่รองลุงให้87เนาะก็ไปเข้า ล่างเนาะไปเข้าล่างหน่อยพิเศษ87นะครับ ถือว่าชุด2ตัวที่ลุงวางไว้ให้เป็น VIP เนาะ ก็ไปเข้าหน่อยอื่นนะครับแต่ที่ เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับก็คือเด่นเนาะเด่นนะครับ เข้าบนเข้าล่าง ทั้ง3งวดเลยนะครับน่าจับตานะครับสำหรับ คู่นี้นะครับก็ลุ้นกันเนาะพี่น้อง FC ก็ พิจารณานะครับมอง สูตรนะมองสูตรที่ลุงวางไว้ให้นะแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงวางไว้เนาะถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้เนาะก็สามารถวิเคราะห์ร่วมกัน หรือว่า จับชุดเพิ่มเติมจากนี้ได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะในรอบนี้ก็ ผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์ก็ยังใช้ การคำนวณรูปแบบเดิมนะครับ กรณี การ ได้ผลลัพธ์ที่เป็นเศษ แบบ งวดที่ผ่านมานะครับ การคำนวณผลลัพธ์แล้วมีเศษเนาะ ก็จะปัดลงข้างล่างนะครับ แต่ในรอบนี้เนาะ ผลลัพธ์ก็คือ6บวก4นะครับก็ได้10พอดี ก็ลงตัวนะครับ ฉะนั้นก็ จะปัดขึ้นข้างบนนะครับ ทันที่บางทีก็มองว่าเอ๊ะลุงวางเลขเด่นทำไม รอบนั้นรอบที่ผ่านมาเอาลงข้างล่างแต่พอมารอบนี้แล้ว ปัดขึ้นข้างบนเนาะก็อธิบายให้เข้าใจ แนวทางในการทำสูตรนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับ สายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับเจอกันใหม่ คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ